ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง สามฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด ห้า กับ หก ฟัน ห้า เจาะ ห้าสาม ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกแปด หกเก้า ตัวเน้น ห้าสอง ชุด สาม ตัว หกห้าสอง และ หนึ่งหกสาม ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ